เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับ ผมวันนี้นะครับเราจะมาเล่นทีมตัวร้ายสีแดงนะครับ ผมใน Extreme Super Battle Road กับทีม Transformation Boost slash Terrifying Conqueror นั่นเองนะครับผมความจริงมันคือ Terrifying Conqueror แหละนะฮะ แต่ก็ผสม Space Traveling Warrior ผสมนู่นผสมนี่ผสมไปหมดทุกอย่างนะฮะ แม้กระทั่งใส่ hitto ตัวนี้มาด้วยนะครับ สีแดงนะครับ ผู้นำสีแดงซับสีนั่นเองนะครับผมที่มันไม่ได้อยู่ใน cat ของ cooler นะครับ แต่ก็สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่าเอามาเป็นตัว support อย่างเดียวนะฮะ ก็สามารถแทนตำแหน่งนี้ด้วยตัวอื่นก็ได้นะ แต่ว่าสปอยเลอร์เลยนะ ผมเล่นทีมนี้มาแล้วนะครับผมปรากฏว่าเป็นทีมที่สามารถจบได้อย่างไวมากครับในเวลาแค่5นาที 47 วิเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ยัด item ไปแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองยังไปไม่สุดทางด้วยซ้ำนะจะว่าไปแล้วเดี๋ยวเอาอันนี้ออกแล้วเดี๋ยวเอาผีไปแทนดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองลุยให้ดูนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เล่นแบบ speedrun นะครับ จะค่อยๆแบบว่า move on ไปเพื่อจะดูแบบว่าความโหดของทีมนี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในทีมที่มี damage output แรงที่สุดในเกมแล้วสำหรับทีมสีล้วนนะ ไม่มีทีมสีล้วนทีมไหนที่จะ ได้ damage เยอะเท่าทีมนี้อีกแล้วครับ ตัวร้ายสีแดงนะครับยังเถื่อนนะฮะโอเค เปิดมาด้วยแบบนี้เลยนะฮะโอเค ก็ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ เทอร์เลตจะได้ไม้ตายเบิ้ล2ครั้งนะครับผมตีใส่ยำชาแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะโดน damage อะไรเท่าไหร่ด้วยนะครับ ผมมี support defense อยู่ที่200,000กว่าเลยนะครับผมยังโหดเลยนะ แต่ว่า น่าจะไหวแหละน่าจะไหว ส่วน hitto รอดไปนะครับ ก็เคลียร์ลูกแก้วไป ทีมนี้มี combo ค่อนข้างเยอะนะครับผมเรายังมีตัวอย่างเช่น Freezer Full Power นะครับที่ยิ่งเลือดต่ำนะครับจะยิ่งสามารถ แสดง damage ได้เยอะมากด้วยนะครับผม 6 ล้าน <laughs> นะฮะ turn หนึ่งเลยนะครับผมเปิดมานี่ทีเดียวนะครับ bye bye ยำฉาเลย ถ้าเราไม่โดนไม้ตายเยอะแยะมากมาย เราก็น่าจะผ่าน turn นี้ไปได้นะครับ หลังจากผ่าน turn นี้ไปได้ก็สบายแล้วนะฮะ cooler อีก 4 ล้าน critical นะครับผม มีไม้ตายไหมโอเค 3 ตัวไม่มีใครไม้ตายเลยนะครับผมเราก็จะได้ activate Big Bad Boss ยังไม่พอนะครับ เรายังได้ activate ในส่วนของ damage ของเจ้าฟรีเซอร์ตัวนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้จะโคตรแรงเลยทีเดียวนะ ส่วนตัวนี้ก็ได้อยู่นะ เจ้าฟรีเซอร์ LR ฟรีตัวนี้นะครับผมโคตรแกร่งนะฮะ แล้วก็ support อย่าง boujack นะครับผมที่ก็ไม่ได้มีหน้าที่อะไรมากครับ นอกจากมายืน เท่เป็นวันอย่างเดียวครับตอนนี้ โอเค โดน damage เยอะพอสมควรนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาคืนนะฮะ เลี้ยงเลือดต่ำๆไว้ก็ได้นะครับผมเราจะได้ใช้ Active Skill ของ t e r l e s นะครับผมหลังจากเข้าด่านใหม่ ก็ ไม่ได้จะรีบเล่นนะแต่ความจริงมันก็ไปค่อนข้างไวด้วยตัวมันเองอยู่แล้วนะสำหรับทีมนี้ อีก 6 ล้าน <laughs> สำหรับฟรีเซอร์ full power โคตรแรงนะครับผมไปอย่างไวนะฮะตอนนี้เลือดเราต่ำกว่า 30% นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับอยู่ในแบบว่า margin สุด <laughs> สุดแบบสุดบีบคั้นเลยนะผมเราสามารถใช้ Active Skill ได้ก็เปิดมาก็ใช้เลยแล้วกันนะฮะ นี่นะครับผม เรียกได้ว่าเราผ่าน turn นี้ไปได้โดยที่เราไม่ต้อง คือ แหมไม่ต้องเติมเลือดอะใช้ผีเอาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคเทอร์เลตเราสามารถเก็บคีได้เต็มนะครับผมเราใช้ผีหลบไปเลยนะครับผมแล้วก็2ตัว cooler 1นะครับโฟกัสที่โกฮังส่วนเทอร์เลตก็มาเก็บไอ้นี่ไปนะผมไม่รู้จะเก็บลูกแก้วเยอะไปทำไมนะแล้วก็ cooler อีกตัวหนึ่งก็มา lower attack นะครับผม โกฮังทีนี้ก็จะโดน lower attack 2 ครั้งนะครับก็จะค่อนข้างง่อยลงไปพอสมควรนะแต่ก็ยังถือว่ายังน่ากลัวอยู่แต่ว่าเผลอจะตายทีเดียวก็ได้คือถ้าเปิด turn ถัดมาแล้วโกฮังมันไม่ได้ตีข้างหน้าเลยครับเราก็สามารถจบได้แบบโคตรไวนั่นเองนะครับ stun ครับนี่แน่นอนมากนะครับผม 50% stun แล้วก็มีโอกาสเบิ้ลไม้ตายนะครับผมที่มีโอกาส stun อีกทีหนึ่งด้วยเหมือนกันนะก็คือ stun ได้2ทีนะต่อให้โกคูไม่ตายมันก็โดน stun อยู่ดีนะครับเรียกได้ว่าคือโคตรโหดปกติเจอศัตรู2ตัวในด่าน Extreme Super Battle Road เนี่ยเราจะรู้เลยว่าเลือดมันจะโคตรเยอะนั่นเองนะครับเราจะเล่นยากมากนะนี่โอเคเรามีโกฮังนะครับมาตีดักหน้าเรา1ครั้งนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเราจะอึดไปได้หรือเปล่านะครับก็อยากรู้เหมือนกันนะ ตีใส่โกฮังก่อนแล้วก็ แต่ความจริงนะเอา lower damage ไปนิดนึงก่อนก็ได้ครับเพื่อความชัวร์นะ อยากจะเติมเลือดอยู่เหมือนกันแต่ก็อยากเลี้ยงเลือดต่ำๆไว้นะผมโอเคตีธรรมดาก็สบายแล้วนะฮะ อีก5 ล้าน 9ก็ game over เรียบร้อย <laughs> ถือว่า game over ทันทีนะครับหลังจากที่โดน damage อีก6ล้านนะครับผม แล้วเดี๋ยวดูฟีดกล้ามนะครับเลือดต่ำสุดๆนะอีก6ล้าน คือแบบอย่างโหดอะก็ยังคิดอยู่เหมือนกันนะว่าแบบเอาทีมเนี้ยไป speedrun แบบว่า Super Battle ไม่ใช่ดิ Legendary Goku Event เงี้ยมันจะได้อยู่เหมือนกันหรือเปล่านะจะได้ต่ำกว่า10นาทีหรือเปล่านะถ้าอยู่ในระดับแบบประมาณสัก7นาทีเนี้ยถือว่าทีมนี้ก็จะโหดมากๆเลยทีเดียวนะฮะ เป็นไปได้ไหม7นาทีน่าไปลองดูเหมือนกันนะ โอเคนะครับผมสามารถใช้ Active Skill ได้อีกแล้วนะครับเจอศัตรู2ตัวก็หวานหมูทุกทีนะฮะเปิดมาก็เดี๋ยวใช้ผีหลบไปก่อนนะฮะ เทอร์เลตก็กินผลไม้เข้าไป เพิ่มคี24คือไม่ได้จะรีบเล่นนะแต่มันก็เร็วด้วยตัวมันเองอยู่ดีนะฮะเรามาดู defense ก่อนก็ได้นะครับคือ boujack ตัวนี้นี่คือ defense น่าประทับใจมากนะครับขนาดลิงก์ยังกลางๆนะครับไม่ได้แบบมีอะไรมากมายเลยนะ แต่มันมี Big Bad Boss Activate ไงแล้วก็มีแบบว่า โหมัน support กันไป support กันมา3ตัวเนี้ยคือนอกจากเป็นตัว damage ทั้งหมดแล้วยังเป็นตัว support ทั้งหมดอีก <laughs> คือเป็นทีมที่มีความโกงมันอย่างมากนะ สุดๆเลยโอเคไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะฮะไม่ต้องรีบค่อยๆไปนะครับผมลองมาจบกันดูแบบนี้นะฮะแล้วก็ แบบนี้แล้วกันนะครับ เอา defense นะครับ แล้วก็ boujack ก็ช่วยซ้ำเติมแล้วกันนะครับ เอาให้ตายไปสักตัวก่อนก็ได้นะ ความจริงเราสามารถใช้ item ที่ผมพกมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเจ้าเลโมนั่นเองครับ มาเปลี่ยนลูกแก้วแล้วก็ให้แบบเทอร์เลตการันตีตกตายหนึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบอีกตัว2ตัวช่วยกันเก็บนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้เหมือนกันนะ เป็นวิธีที่ค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวเราลองดูก็ได้นะครับ หลังจากจบ turn นี้เดี๋ยวเราจะไปใช้เลโมสักหนึ่งชิ้นกันเลยนะ อันนี้โดน stun ไป โดนเบิ้ลอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดไม่ตายก็เสียดาย damage จาก boujack อยู่เหมือนกันนะ boujack ก็อาจจะไม่ได้ทำ damage อะไรเยอะมากนะ ผมนี่ถือว่า stun 2ทีติดนะฮะ แต่ว่าก็ยังได้ damage อยู่นะ เสียดายที่ในส่วน super attack มันไม่มี passive debuff นะครับผมไม่งั้นมันจะโหดยิ่งกว่านี้นะ โอเค มีทรังมาตีดักหน้านะ มี เครื่องหมายอะไรวะ โดนอะไรอยู่เนี่ย <laughs> แกโดนอะไรของแกอยู่ โอเค ได้ลูกแก้วค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นี่ได้ลูกแก้วอีก แล้วก็ได้ลูกแก้วกันหมดเลยนะ โอเค ผมว่าผมลองรับ damage ดูดีกว่านะครับ ในเลือดเราก็ดีมา 200,000 กว่าแล้วดอกให้โดนไม้ตายก็น่าจะไม่เท่าไหร่ 60,000 ตีธรรมดา8 ล้าน <laughs> ตายเออก็ร้อง โดน debuff เกตลี่นะครับ เกตลี่ lower attack defense นะครับ จากทำให้ตายใหญ่ ตายเลยทีเดียวด้วยครับ <laughs> คือมันจะไม่เร็วได้ยังไงครับ เจอสภาพแบบนี้นะฮะ มาต่อครับ hitto ครับมาช่วยเปลี่ยนลูกแก้วนะครับผม แต่ก็เปลี่ยนได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่เราอยู่ใน margin ที่แบบเราสามารถใช้ active ได้อีกแล้วครับคุณถึงบอกเลยว่าเทอร์เลตแม่งโหดมากนะครับผม เอาจริงถ้าเกิดว่าจะหา boujack หรือว่าจะหาเทอร์เลตถ้าต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะ ผมแนะนำว่าแบบ เอาเพชรไปเสี่ยงหาเทอร์เลตดีกว่า <laughs> ต่อให้คุณเป็นสายฟรีก็ทำทีนะครับคุณเอาเพชรไปเสี่ยงหาเทอร์เลตดูน่าอาจจะคุ้มกว่าก็ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ใช้เลโมอีกหนึ่งชิ้นแล้วกันนะผมแล้วลองดูว่าเราจะเป็นยังไงนะครับ จะมีโอกาสที่เราจะได้ลูกแก้วเพิ่มไหมโอเค ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับนั้นเดี๋ยวเคลียร์ทางก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็ โกคูแหละนะฮะโกคูตายไปซะนะฮะ แล้วก็ hitto นี่ได้ไหมตายไหมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ อาจจะลำบากตรง hitto ข้างหลังหน่อยหนึ่งแต่เดี๋ยวต้องลองดูกันนะฮะบีลด damage 30ยังโดน150,000นะครับนี่150,000นะครับ300,000รอดเนี่ย <laughs> เริ่มเป็นกังวลนะครับ ดูเลือดอาจจะไม่พอก็ได้นะแต่ว่าน่าจะเก็บได้หนึ่งตัวก่อนแหละ ไม้ตายหมดไปแล้วอะไม้ตายหมดก๊อกไปแล้วอะ เหลือไอ้พิโกโลแหละที่น่าจะไปตี hitto ข้างหลังนะฮะ แต่ว่าความจริงผมน่าใช้อีคลักด้วยว่ะ <laughs> แต่ต่อให้แบบตายไอ้ hitto ตายข้างหลังนะ ผมว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะว่าการเล่นยังไง <laughs> พิโกโลมันตีไปตายใส่โอเค ถือว่า ไม่ประสบความสำเร็จในการผ่านนะครับ แต่ก็ถือว่าน่าจะเข้าใจไอเดียของการเล่นนานแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปลองอีกด่านหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะเปลืองกุญแจนะครับ ตายก็ช่างหัวมันนะครับ คือมันสามารถผ่านได้จริงๆ น่าจะบีบได้เหลือเวลาให้ประมาณสัก 4 นาที 30 อะไรประมาณนี้นะ ถ้าเล่นดีๆนะแต่ว่าผมแค่เอาไอเดียมายกให้ดูเฉยๆเดี๋ยวเราจะไปลองแบบอีกสักทีนึงไปเล่นไอ้ด่าน Legendary Goku ดูซิว่าทีมนี้มันจะสามารถไวได้ขนาดไหนดีกว่านะฮะ โอเคครับผมหน้าตาทีมเดิมนะ แล้วก็มีการปรับ formation ของไอเทมสักนิดหน่อยนะครับผมก็มาลองดูแล้วกันอันนี้ก็จะ speed สักหน่อยนึงนะฮะแต่ว่าจะไหวหรือเปล่าความจริงน่าจะเอา cooler แยกไปไว้ด้วยกันนะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาฟรีเซอร์ไว้ตรงกลางเอา boujack ไว้ข้างหน้านะครับ อันแรกยังเป็นสีแดงทั้งหมดนะ แล้วก็ยังพอได้อยู่นะ เดี๋ยวเราจะใส่ไอเทมบูมาไปด้วย ก็ฟรีเซอร์ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็อาจจะช้าตรงที่อาจจะต้องตีสักที2ทีหน่อยนึงนะสำหรับแบบว่าตัวพวกนี้มัน damage ยังไม่ได้มีการบวกเท่าไหร่นะ เดี๋ยวต้องเอา cooler ไปไว้ตัวหนึ่งด้วยกัน แล้วก็จะได้แปลงร่างครับ จะได้แบบว่า การันตีตีติด cri นะ ช่วยให้มันเร็วขึ้นไปได้อีกนะครับ ส่วนฟรีดกล้ามเนี่ยก็มาลิงก์กับเจ้าตัวฟรีดหนึ่งเจ้าฟรีด Prime Battle เล่นแบบนี้แล้วกันนะครับผมโอเคฟรีดนี้ตัว damage เลย damage หนักครับ damage หนักตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเลือดยิ่งแบบว่าน้อยยิ่งแบบว่าโอเคนะยิ่งโหดนะฮะ ตรงนี้เราไม่มีลูกแก้วได้เลยนะครับผมซึ่งค่อนข้างแย่นะ แต่ว่ามันเป็นสีแดงด้วยนะครับผมก็ถ้าจริงๆแล้วก็ควรจะพึ่ง damage จากเจ้า cooler นั่นเองนะครับผมถือว่าเปิด turn มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่เป็นไรนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าตีผ่านไปแล้วก็เป็น support อย่างเดียวแล้วกันนะแต่หวังว่า cooler กับฟรีเซอร์2ตัวมันจะสามารถ critical ได้นะ เพราะว่าเราเจอสีฟ้าค่อนข้างเยอะ คือถ้าไม่ cri ก็จะลำบากนะ8 ล้าน 5นะโคตรแรงโอ้โหอย่างเถื่อน ยืนตำแหน่ง3 cri เหอะขอร้อง cri หน่อยนะ ไม่งั้นเราก็จะช้าหน่อยหนึ่งนะ โอเค มันจะช้าตรงนี้แหละ เพราะว่าเราเจอสีฟ้าถึง3 phase เลยป่ะ สีฟ้าเยอะมากนะ เป็นแบบว่า เป็น ด่านที่มีสีฟ้าเยอะที่สุดนะทำให้แบบทีมนี้มันจะแบบดูสำแดงเดชได้ยากนะ เหมือนว่าเอามา test เขาก่อนก็เดี้ยงไปเหมือนกันนะเลือดต่ำๆเถอะเราจะได้แบบว่าเอามาใช้ Big Bad Boss ได้ โอเค ฟรีกล้าม5ล้าน8แต่ถ้าเกิดว่าไม่ cri ก็เก็บไม่ได้อีกเพราะมันเป็นสีแดงล้วนแล้วเจอสีฟ้าโคตรเยอะ ถ้าจะเล่นให้เร็วไงจริงๆก็สุดท้ายก็ต้องพึ่ง critical พึ่งดวง cri นะครับแบบนี้ ส่วนสีเขียวเจอแล้วไม่มีปัญหาอะไร cooler สามารถแปลงร่างได้ทันที แล้วก็มาพึ่ง critical จาก cooler เอานะ ผมเอา cooler เพื่อนแล้วกัน เพราะว่าเหมือนจะใส่ equip มา เยอะกว่าของผมนะ ของผมใส่เป็นตีธาตุอยู่เลยมั้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ น่าจะแก้นะครับเหมือน equip ใส่ไว้กันว่างเฉย โอเค เราก็จะได้ damage ที่แน่นอนเพิ่มขึ้นมานะครับผมแต่เสียหายหน่อยนึงนะ เพราะว่า turn นี้เราน่าจะเก็บได้ แล้วมันเป็นสีเขียว ซึ่งสีเขียวไม่ลำบากนะ สีเขียวไม่ได้มีความลำบากอะไรนะครับผมไปลำบากเอาสีแดงล้วนๆเลยนะฮะ เป็นลำบากสีฟ้าดิพอเจอสีฟ้าจะลำบากน่าดู ส่วนนี้นี่โหได้ damage 6 ล้าน อย่างเถื่อน แต่ก็มี item บูมาอยู่อย่างหนึ่งด้วยนะครับ เราก็ต้องพึ่งพา damage ไปอยู่สักหน่อยหนึ่งโอเคได้เบิ้ล พอเราเก็บได้เดี๋ยวเราจะไปเจอสีฟ้าตรงนู้นซึ่งค่อนข้างลำบากนะครับผม หวังว่า rotation นี้อาจจะเก็บไม่ได้ก็ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวไปพึ่งพา cooler ใน rotation หน้าที่ได้การันตี critical แล้วกันนะครับ boujack ตัวนี้ผมคงสภาพ support ไว้ดีกว่านะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใช้ ชีไร นะครับผม Boost Attack เก็บสีฟ้า เก็บสีฟ้านะครับผม แล้วก็ boujack สีแดงละกัน หมายตายมันเลยนะครับผม อยากให้เลือดต่ำๆอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้ใช้ item บูมาเพิ่ม Attack 3 turn นะ แต่ถ้า Attack ยังแบบคือ rotation ยังค่อมๆอย่างนี้อยู่ก็ยังไม่ค่อยอยากใช้นะครับ เดี๋ยวต้องรอสลับให้มันดีหน่อย โอเค ได้ critical จากฟรีเซอร์ถือว่าแรม เยี่ยมไปเลยนะครับนั้นแบบนี้ turn นี้เราก็น่าจะใช้ item บูมานะครับผม เพิ่มเลือดเพิ่ม Attack 3 turn แล้วก็อันนี้มันเป็น turn ที่ 6 แล้วเดี๋ยวเราจะ pop ไอตัวบูมานี้ด้วย 25% 5 turn ให้ไม่เสียหาย ก็ไม่ได้เร็วมากนะ แต่ว่าถ้าถือว่า speedrun ได้ในลักษณะต่ำกว่า 10 นาที หรือว่าต่ำกว่า8 นาทีลงมาผมถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่ามันเป็นสีแดงล้วนไง มันแบบมันต้องพึ่ง cri จ๋าๆเลยอะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วก็ rotation ยังออกมาไม่สวยด้วยนะ ถือว่าเขาเรียกว่าอะไร first attempt โอเคเบิ้ล3ทีครับ เยี่ยมมากนะครับแหลมไปเลยเบิ้ล20 ตัวเพื่อน แล้วก็มา rotation นี้ โอ้โห เลือดแม่งเต็มว่ะ <laughs> เราจะใช้ Active Skill นะครับผมก็ไม่ได้นะ ก็ ลำบากหน่อยนึง ได้ support ได้พลัง support ไปนะ อันนี้ก็น่าความจริงก็น่าจะใช้ item ด้วยเหมือนกันนะโดนตีทีละ 40,000 กว่านะครับ เข้มข้นพอสมควรนะ 5 ที 4 2 แสนนะครับ โดน damage ไปเมื่อกี้นี้ เหมือนไม้ตายเลยนะ แล้วมันมีไม้ตายอีกอาจจะ 300,000 ก็ได้ <laughs> พวกแก๊งนี้โดนอาจจะโดน damage จากไม้ตายเยอะหน่อยนะครับผมไม่ cri นะครับลำบากเลย ก็ฟีดกล้ามว่าไง 6 ล้านกว่า เจอสีฟ้าเยอะเยอะจัดๆเยอะมากๆครับ ต้องพึ่ง cri นะครับ ไม่ cri ก็ไม่ทำอะไรไม่ได้เลยนะ นี่พวกนี้เป็นแก๊ง cri 17 cri 20 หมดเลยนะเนี่ย แต่ยังสามารถ ยังไม่สามารถจะโดน critical ได้นะ ถือว่าดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอกาส cri เกือบเกือบเกือบ 40%นะยังทำอะไรไม่ได้ โอเค เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพึ่ง cooler เอาละกัน แล้วก็เดี๋ยวล่าง หัว หัวดำ ถึงร่างหัวดำแล้วผมว่าอันนี้น่าจะเก็บไว้ความจริงน่าใช้ไอเทมไอ้นี่ไปด้วยนะเพราะว่าเลือดมันเยอะนะครับผม น่าใช้ไอเทมเปลี่ยนลูกแก้วไปด้วยเพื่อความชัวร์ แบบนี้ก็อาจจะช้าไปหน่อยนะถือว่าเป็น misplay ต้องลุ้นให้เบิ้ลอีกทีนึงโอเคแบบนี้แหละ ครับพอได้อยู่พอได้อยู่ ส่วนล่างนี้ เลือดเราก็ยังเยอะอยู่ดีนะ โอ้โหโอเคเปลี่ยนลูกแก้วให้ได้ดีหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวเราใช้ เลโมนะครับผมแล้วก็ให้ฟรีเซอร์ตัวนี้แหละโคตรแรงนะผม โคตรแรงเลยนะฮะแล้วก็เปลี่ยนอีกทีนึงเลโมเปลี่ยนอีกทีนึงขอ2ทีขอ2ดอก โอเคแล้วก็ hitto ก็เก็บลูกแก้วไปด้วยเถอะนะ <laughs> เดี๋ยวตายขึ้นมานะครับเหมือนจะได้ดกคันโหมดพอดีหรือเปล่านะ11 ล้านนะครับผม แต่ก็ไม่ได้การันตี cri ไงถ้าเกิด cri แล้วถึงจะได้ damage เยอะ ถ้าไม่ cri ก็ถือว่า damage ต่ำนะครับ จะเฉยๆมากแน่เห็นไหม แหม่ค่อนข้างแย่หน่อยนึงนะ โดนไม้ตาย 260,000 เลยเดียวนะผมว่าไอ้ hitto ข้างหลังที่ไม่ได้อยู่ในทีมเลยมันตายแน่เลยดูจากทรง <laughs> ถ้าฟรีดกล้ามตัวนี้ไม่ critical นะครับไม่น่าจะรอดนะครับสำหรับ hitto ข้างหลังนะ แผนเหมือนจะดีนะครับแต่ว่าเหมือนจะมาเจ๊งตรงนี้นะฮะไอ้ hitto <laughs> ไม่น่ารอด นั่นไง140,000โอเคเดี๋ยวเราลองกลับมาใหม่นะครับผมอีกทีหนึ่ง เอาละครับ ตอนนี้กลับมาอยู่ล่างหัวดำอีกรอบนึงนะ ก็ค่อนข้างมาไวพอสมควรนะ แต่ก็ ใช้วิธีการอีกแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือแยก rotation เลยนะครับ2 cooler นะครับผมที่มีการ การันตี critical อยู่แล้วนะครับผมก็ให้อยู่คนละ rotation กันไปเลยละกันนะครับผมจะได้ไม่ต้องมา ทับทางกันนะครับ <laughs> เผื่อว่าแบบมันจะได้แบบ การันตี critical ทั้ง2 rotation ไปเลยไง ไม่งั้นอีกตัวหนึ่งมันก็แบบนะอีก turn หนึ่งเราก็จะเหมือนจะทำ damage ไม่ได้ไปเลยนะฮะก็เลยใช้วิธีแยกเอาแล้วกันนะแต่ถ้าเกิดยังตายอีกนะผมว่าก็นั่นแหละครับผม <laughs> ยอมรับสภาพนะครับผมโอเคมันหลบการโจมตีธรรมดานะครับเราไม่มีเบิ้ลจากเราด้วยโหค่อนข้างแย่เลยทีเดียว จะไหวไหมนะ แต่สีแดงเจอสีแดงนะผม hitto นะครับผมโดนทีนึง140,000นะไม่น่าโดนได้นะครับห้ามโดนเด็ดขาดนะ โอ้ยโอ้โห อุ้ยฟีดเก้าหลบไม่ตายครับผมมาแล้วดวงแห่งชัยชนะของเรา มันมาแล้วนะครับผม โอ้โหไม่น่าเชื่อหลบ3นะครับหลบไม้ตายจากโกคูได้นะครับโคตรฟลุก ทำให้เราพอมีโอกาสนะครับเรายัง get back in game ได้นะตอนนี้ defense โอ้โห พอเพียงครับพอเพียง นั่นนะไหวอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราให้ฟีดตัวนี้ตีดักหน้าไปก่อนนะครับผมแล้วก็เจ้านี่เปลี่ยนลูกแก้วไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมว่าถ้าเกิดว่าไม่หลบการโจมตีของทั้งสองฟรีเซอร์ cooler นะครับสองพี่น้องตัวนี้นะครับก็ไม่น่าที่จะรอดไปได้นะฮะ โอเคไม่หลบเจ้าตัวนี้นะครับก็โดนในลักษณะหนึ่งแล้วไปเยี่ยงเข้าไปนะครับผม แล้วก็ห้ามหลบ cooler มีโอกาสตี2ทีนะครับ 2-3 ทีนะฮะ โอเคหมัดโดนหน้าเต็มๆนะฮะ แบบนี้ก็สวยหน่อยไปลุ้นใน rotation สุดท้ายเอาละกัน turn สุดท้ายนะครับถ้าไม่รอดก็แสดงว่าแผนนี่แม่งห่วย <laughs> โอเคมี boujack มานะครับแต่ก็ support ได้อยู่นะครับ Space Traveling Warrior พร้อมกับ เราต้องใช้เลโม โอเคได้ลูกแก้วโคตรเยอะเอาบูมาไปด้วยเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วแล้วก็เก็บไป11ลูก เบิ่มเบิ่มแบบเบิ่มเบิ่ม อีก3ลูก คนเก็บลูกแก้วให้หมดหูย boujack ข้างหลังตีโคตรเยอะเลย9ล้านนะครับผม จะพอไหมเนี่ย10ล้าน damage อาจจะไม่ไหวก็ได้นะ แผนเราอาจจะเจ๊งนะ เอ้ยถ้าเบิ้ลไม้ตายแล้วก็ ถ้าเบิ้ลอีกทีแล้วก็โอ้โหไม่เบิ้ลอีกทีนึงว่ะแต่ว่า cooler โดนไม้ตายครับอาจจะเป็นเรื่องดีหรือเปล่านะไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าโดนสัก3โอ้โห300,000 แต่ว่าเรากำลังจะได้ Dokkan Mode แล้วเว้ยอีกแค่อึดใจเดียวอีกแค่อึดใจเดียว เจ้าฟรีเซอร์ตัวนี้ยิงแล้วลดเลือดตัวเองด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะแผนเนี่ยจะเจ๊งบงนะเฮ้ยมันไม่ cri ว่ะโอ้โหโดนทีละ20,000ผมว่าต้องฝากความหวังไว้กับ boujack boujack ต้องโดนหลักสิบไอ้เชี่ยโดนหลักหมื่นนี่กี่หมื่นกี่ที อีกทีนึงหลบแล้ว <laughs> โอเคครับผมและนี่ก็คือความกาวในรูปแบบของทีมตัวร้ายสีแดงล้วนนะครับผมมันเกือบจะได้แล้วแหละ <laughs> ผมก็ต้องพึ่งดวงมากกว่านี้ครับขี้เกียจเล่นหลายรอบนะเอาเป็นว่าทุกคนน่าจะเข้าใจไอเดียและความแข็งแกร่งและ damage ของทีมนี้นะเมื่อกี้สักกี่นาทีนะผมเล่นมาเดี๋ยวผมจะลองจับเวลาดูแล้วกันเผลอๆน่าจะไม่ถึง10หรอกแต่ก็ โดยรวมแล้วมันก็ลำบากหน่อยนะสำหรับทีมสีล้วนแต่ก็ยังถือว่าเป็นทีมสีล้วนที่แบบว่ามีความแข็งแกร่งมากที่สุดแล้วกันในตอนนี้นะเท่าที่ผมนึกได้นะครับใครนึกสีอะไรออกได้ก็บอกได้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ